สามารถฆ่ามันได้วะ
ดีมึงไปเก็บรูนไหนไอ้สัตว์มึงเก็บรูนหรอ
ไอ้เหี้ยขนาดนี้มันจะตายเหรอ
ไอ้เหี้ยเยอะมือแต่เสือดักโซนคุยจริง
เอ๊ะ เอา ไม่มีฮิว ไอ้เหี้ยเดียว สัตว์เอาดิ มีฮิวไอ้สัตว์ ช่วย มาดิ มาดิ ไม่เคยหวั่นไหวกับมึงหรอก วาร์ปมาเมื่อกี้ไงไม่เห็นเหรอ ถามเราพี่
ไม่จริง
วิ่งหน้าตา
ไม่หนักกว่า
แล้ว
นะป้อมไปเรื่อยๆตกตกตกไม่ได้ กูไปไหนวะเนี่ย
เฮ้ยมองเห็นอะ
โอ้
อะไรวะไอ้เหี้ยมึงรู้ได้ไงวะ
เดี๋ยว
เฮ้ย
ใจเย็นไอ้โนมใจเย็น ไอ้โนมใจเย็นเฮ้ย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  เฮ้ยโอ้โห อ๋อนะจุดนี้ ป้อมก็ไม่ใช่ที่ปลอดภัยอีกต่อไปลงไปข้างล่างนะ อยู่ไม่ได้จริงๆไอ้เหี้ย
ก็นึกว่าจะไม่มาแล้วเห็นมันก็ไม่เลยไม่พูดอะไรไม่ต้องมาหรอก
ข้างจริงก็เยอะ
ผมไม่มี
เอา
เดี๋ยวป้อนให้เดี๋ยวป้อนให้เดี๋ยวป้อนให้ เฮ้ยโอ้ยแม่งโอ้ยบุชเชอร์อะไรฮุกกูเลยด้วย
เอา
ตัดจริงเหรอ เป็นไหนวะ
นักรบธรรมะไอ้สัตว์มาดิ
เป็นไหนวะ เออเช่นไปไหนวะ
ไปแล้ว
ลองไปชาไอ้กูก็ตายแล้ว ไอ้นี่มีอันตีด้วยปะเอากลางดีกว่าปะ
ท้าโถมสู้มาเฮ้ย
แตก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 
กูรู้ต้นมึงไอ้สัตว์ต้นสายไปเหตุอะ
แบ็คโฮลแบ็คโฮลบลบลบเคนแทงดิโอ้โหเคนไม่แทงกับเพื่อน
ไม่ต้องเอามัน เอาดิ
ไหวดิ เข้าไม่ได้นะ ตีมันตีมันตีลูกมันตีลูกมัน
เอาดิ
ว่าละ
เอ๊ะ
ตัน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  โอ้โห
เหี้ย
นอนอีกหน่อยเพื่อนดี ได้ตายได้ตายได้
เอ้ย เก่งตูดเลย
ขอของอันนึงดิ
อันนี้ไม่เลิกกัดเหรอแต่กูถามจริง หลบหลบโอ้โหเลี้ยวไปได้ อีกหน่อยอีกหน่อยอีกหน่อยเดิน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 เปิดไปไหมน่ะ เอ๊ะอันตีไอ้สัตว์อันตีเหรอ อันตีอะไรเยอะเยอะแล้วแบบ อันตีไอ้ที่
เรายอกูไอ้สัตว์ กูทำได้ เอ้าไอ้เหี้ยโทษ โดนหยุดวาร์ป
อะไรอะเกิดอะไรขึ้น เอาเหี้ย ขอบใจขอบใจเดี๋ยวกูกลับอ่ะเอาไอ้ยี่ฟัดดิรออะไร
เอาดิ เอ็น
ไอ้สัตว์ยังเก่งเหรอมึงเก่งเหรอ
สัตว์มึงเอาอยู่ไหน
ร้อนกูกลับมาฆ่าเพื่อนมึงเหรอถึงยังไง เหี้ยลูกน้องมันเหรอเพื่อนลูกน้องมันเหรอเชนข้างหลังลูกน้องมันเยอะมากเลยเพื่อน
ซัดไปแล้วไอ้เหี้ย
นี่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 ดีซับอีกนะน็อตดีซับอีกนะ
ไอ้ลิงบนหัว
มาเย็ดแม่มาดิเอาดิ อยู่ไหนวะเพื่อนเชนมาเองเพื่อน ไปไหนวะเนี่ยยื้อ ต่อตาตัวนี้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 บ้างดีสวย ลิงมันต้องกลางกูอยู่แล้วอ่ะ ดี
มึงเก่งไอ้สัตว์มันตีนใช่ไหม
เก่งแต่กับกูเก่งแต่กับกู
ทำเป็นแต่ท่าสองไอ้เหี้ยไม่มีอะไรแล้วไอ้สัตว์นอกจาก ไอ้ถอย เฮ้ยเอาก็ได้วะ
เย็นแม่เฮ้ยเดินเดียวทีเดียวทีเดียวตีเถอะ
พี่นักสู้ธรรมะไอ้สัตว์ เป็น
เอ๊ะโอ้โห
นี่ไงเจอพี่เอไล่สัตว์ออกมาเฉยเฉลยมีด
ปามีดตอนมาปามีดทีนึง
<laughs>
ผมอยู่ตรงนี้ พยากัน
ไม่ตาย เฮ้ย
ไอ้เหี้ยถ่ายไม่ทัน
เอา ไฟลิง
อะไรอะ
ตัวมึงชักจะบ้าไปใหญ่เลยสัตว์
อ้าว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  วุ่นวายแล้วชีวิตอะวุ่นวายแล้วกัน
โอ้ลงมาทำไม
นี่เจอกู ร้อนลนเว้ยร้อนลน
แบ็คโฮไปยังอ่ะ
เอาเฮ้ยกูเจอ
นี่ไงกูว่าแล้ว เจ๊เจ๊เจ๊
เกมนี่ไงรอบอยู่
ลำอยู่เพื่อนลำอยู่เพื่อนลำอยู่บอกกู
หัวสัตว์ไปไหนสัตว์นั่นน่ะตัวดีอ่ะ
เกิดว่าน็อตไอ้เหี้ยได้น็อตจังหวะการเดียนไอ้สัตว์
อันนี้ดิเหี้ยเขาเล่นเป็นเนี่ยพี่เนี่ย
ใช่ไหม ตึงๆเลยไม่ได้เล่นเกมนานแล้ว
ได้ออกมา
เสียเปิดประเด็นเหรอ
เอาเฮ้ยเฮ้ย
เดินเหยียบให้มันเยอะ
สวยเคน ไม่กลัวมึงนะไอ้สัตว์
อะไรอะไรนิกมาอะไรอะอะไรนิกมา
มาดิมาดิ
จับทันไหมวะจับทันดิทันดีทันดีทันดี มีไหมเคนมีทีเด็ดไหมเพื่อนสวย
โดนค้อนกูเข้าไปดิไอ้สัตว์
อะไรอะไรอะไรบูคองใครอะบูคองใคร
สู้ดิ กูว่าไม่สู้
อะบูคองใครอะ บูคองใครอะ
ของแมวอ่ะกูของแมวอ่ะเอาอาร์ต
เอาเจออุ้ยลอยฟ้าไปแล้ว ที่ไปไม่ถึงโอ้ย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  ที่ไปไม่ถึงวะเพื่อน เคนรอนี่เคนรอนี่อุ้ย เพื่อนไปลึกมากอะเพื่อนไปแบบกันลึกลึกแบบลึกมากมาก
เอา
มันไม่ตีบ้านกันไหนห้องพักกันไหน
ล้อมคอกไว้อยู่ <laughs> คิดว่าจะล้อมกูได้ตลอดไปอ่ะ อ๋อ เป็นก็บอกมัน
อ่า <laughs> พยายามจะฆ่าใครสักคนหนึ่งไอ้เหี้ย ไฟ
เอากูอีกแล้ว
สองบังเลยแบบ เอาอดทนหน่อยเพื่อน
เจนทำมันเถอะ
พี่เอพี่เอเนี่ย
เดี๋ยว
Yes.
พีเอนั่นอยู่สามเหลี่ยมปะ
อาจจะสี่เหลี่ยมก็ได้
ไอ้นี่มันเป็นตัว
The all-knowing one
นกไอ้ที่นั่นไม่ใช่นกเฮ้ยเจอพีเอแล้วไอ้สัส
Your bottom tower is under attack.
รอป่ะ
My path is clear. I'll not falter.
นี่อะไร
เจ็บเลยก็ได้เข้าโลเลย
Your bottom tower is under attack.
เฮ้ย อ้าวตัดโดนกูตัดถูกต้น ร้อย
แตกอย่างนี้
สายสืบเหรอ
ยิ่งอ่ะ
สายลับจากบ้านเล็กเหรอ
ไป เรียกเสียโลชาแบบสมบูรณ์แบบ
One protects us all. Purified.
อ้าววาดอยู่ไหนวะ ไม่ถึงที่วาดวะ แบบเรียกเข้าไปไม่ถึงไอ้เยอะ ติดกับ ปัดฟ้าอยู่ไหนวะไอ้เยอะที่เรียกอะ
โอ้ เฮ้ยมันแบ็ค
โอ้โดนแบ็คโฮเอาแบ็คโฮกูแบ็คโฮกูแบ็คโฮกู
โฮมึง
ทำกูทำไมโดนแบ็คโฮไอ้สัส เห็นแล้วว่ะ อย่าละ
แต่กูได้สัตว์เอ็นให้กูหน่อย
เอาละเพื่อน ตะคิว
ปั๊บ
เราไปเซ็ตโรชานกันหน่อยโรชานแล้วกันเนาะ
อ้าวโดดไม่ขึ้นกูมีเรเดียนไอสัตว์โดดไม่ขึ้น
อะไรกันนะเฮ้ยมันดู ตอนแม่งตามปิดเลยตามปิดชีวิตเด็กเอ็นเลย
เออมีเรเดียนไอสัตว์โดดไม่ขึ้น
เลย โดนย้อนอ่ะ หัวซวยเลยโอ้โหทีเดียวแตก โอ้ทีเดียวตายเลยว่ะ โอ้โหโดนทีเดียวตายห่าเลยสัตว์เอ้ยมีเกิดด้วยโอ้โหอย่างแรง
เฮ้ยตอนนี้ได้
ไอ้เหี้ยโดนย้อนไป
โดนก่อน
โอ้ยศวิทย์เลยกูรู้เลยกูต้องออกอะไรสัตว์โอ้โหทีเดียวตายไอ้สัตว์ ตาย เอาเรื่องราวมันเกิดเฮ้ยเฮ้ยมีเพื่อนนั้นมีเพื่อนนั้นดีโอ้โหสุดยอดเลย
อุ้ยลบสองเลย
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
Their blades will break upon us.
โอ้โห เอาพุทเด้
พีเอพีพีพี่อยู่นี่พีอยู่นี่พีอยู่นี่พีอยู่นี่
หวั่นไหวไม่เคยหวั่นไหว แล้ว
เอาเย้ยโดนอีกแล้ว เดี๋ยวนะ ไอ้เหี้ย
สวยเยอะตาย ตายหมดอะ
เหี้ย
โอ้ยกองไม่เว้ย เอ้าทำแล้ว เอาดิ
เหี้ย
เฮลโลเข้าไปดิ
ไอ้เหี้ยกูตาบ
ตัวลงตัว
ไอ้คือเกี่ยวเย้ยโวยหายแอดกู มาพอเทอ่ะ
นี่ทำไมแบ็คโฮมแรงวะ หมดหลอดเลย
ดีดีดี
ที่จะชนะซอย
ดี ไอ้เฮ็ดหลอกไอ้สัตว์
อ๋อไปโดนลิงอีก
จบนี้มีใครเล่น
มาแล้วว่า
อะไรอ่ะ ฮิลิงไอสัตว์โดนแน่ฮิลิง
เบิ้ล double เก็บ double ก่อน
เรียบร้อย อ้าว
โดนไม้สัตว์
แผงว่างแล้วสัตว์เวลไม่เก็บเกมไม่เล่นในแถมมายืนชิว
มีพอวิชั่นธรรมดาธรรมชาติอยู่แล้ว
ๆเออยังมายืนในวิชั่นเขาอย่างชื่อเลย